อ้อยบ่อยู่ไหนฮะ
บ่
บ่ได้ใส่น้ำอ้อยบ่
บ่ได้ใส่เลยบ่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ
โอ้ใส่น้ำตาลอยู่ไหนบ่
เขาก็ใส่น้ำตาลขล่นยา
รสยาสนินบ่
อืม
สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับมีอีกแล้วพี่น้อง ทางหลังก็จะรกๆหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้มีก็สิพา พี พี เอฟ ซี เนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางภาคใต้ของลาวเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ยังหนาวๆเนาะค่ะ เดือนกุมภาก็จะหนาวๆหน่อย แล้วก็ไปเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านคร่าวๆเนาะค่ะ เพราะว่าที่บ้านน่ะแม่ถ่ายให้มีเนาะ มีก็สิมาถ่ายทอดให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วไปเบิ่งการใช้ชีวิตของเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ไปเลยค่ะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมาเบิง ยายตีมสิพาไปหาเบิงหน้าแซงพี่น้องนี่ก็ บ้านกาเฟเมืองท่าแตงแขวงเซกอง บ้านลูกบ้านลูกชายมาเมียอยู่นี่นี่ ไปดูเพิ่น ก็ประมาณนี้ หน้าลูกชาย โอ้ยเบิ่งผู้สาวน้อยมาแต่อาบน้ำพุ่น บานางบานาง บานางบ่ลูก บ่ จริง
มันออกเลือดเลย
ฮะ
มันออกเลือด
มันออกเลือดใช่มันออกเลือดหัน
อยู่หัน
ใช่ใช่มึงเบิ่งนั่ง ใช่ออกเลือดหัน มันเป็นหยังมันออกเลือดมันปิ้งจับบ่
บ่แมน
ฮะ
มันถึกเนาะ
มันถือไอ้ช่างลูก
มันถึกไหน
ถือขี้หินตีนั่นบ่
เอออยู่คนอยู่น้
โอ้มันออกเลือด เข้ามาอาบน้ำพี่น้อง มันออกกระต่างเด้อ ชนเผ่ากระต่างมันออกเลือด นี่จะเขาลงมาอาบน้ำอยู่นี่แหละ นี่ น้ำห้วยนี่
สวัสดีค่ะพี่ๆมื้อนี้กะ แม่เพิ่นได้ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งเนาะค่ะ มีก็จะมารีวิวให้เบิ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครัวค่ะ อันนี้เป็นภาคใต้ของลาวเด้อค่ะ เป็นแบบเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ บรรยากาศ รอบๆจะมีภูเขาค่ะ
พี่น้องเอ้ยมี
นี่ค่ะ
ลำ
มีน้ำห้วย น้ำน้ำน้ำนี่จากไหลจากภูเขาเลยค่ะ ไหลตลอดทั้งปี ก็จะมีท่อน้ำ มีสะพานแถว ชนบทจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดินไร่ดินนาจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เด้อค่ะ
หน่อยเรียนน้ำลัง
ทางบ้านเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ จะบ่มี สารเคมีค่ะ นี่ค่ะ ข้าวนา
ให้ญาติพาไปเบิ่ง
ช่วงนี้เพิ่นก็มีบางพื้นที่เด้อค่ะเฮ็ด เฮ็ดนาปังหรือว่าเฮ็ดนาแซงเนาะ คนลาวเอิ้นเฮ็ดนาแซง
ลงมาลิน
เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นบางพื้นที่แล้วก็บางคนเนาะค่ะ เพราะว่าทางภาคใต้เพิ่นบ่ได้เป็นทุ่งเพียงค่ะ
เขางามแต่งามว่าพี่น้องเอ้ยหน้าปังเพิ่น
เป็นแบบ จะเป็นแบบ
เป็ดมันลงมากินไก่หอย
ภูเขาซะมากกว่า ก็เลยทำนาเป็นบางส่วนค่ะ
หอยหลายหลายหอยนี่
ทำนาก็ต้องดูแลดีๆนะคะ ช่วงนี้ฤดูนี้เพราะว่านกถ้าออกออกผลิตออกผลน่ะ นกจะเยอะต้องดูแลทั้งวัน ตอนนี้ก็ต้องดูแลเพราะมีหอยหอยเชอรี่จะเยอะมากเลย นี่ค่ะ เห็นไหมข้างข้างนั้นน่ะจะเป็นภูเขา ภูเขาเล็กๆลูกเล็กๆน้อยๆขึ้นโผล่ก็จะเป็นบ้านชาวบ้าน ไปเบิ่งในหมู่บ้านกันค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านนะคะพี่ หมู่บ้านนี้ก็จะเรียบง่ายแบบนี้ค่ะ เห็นประมาณสามสิบหลังคาเรือนค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะคะว่าสังเกตนะว่าบ้านแต่ละบ้านนะ จะไม่ค่อยมีรถ รถยนต์หรือว่ารถมอไซค์เยอะแยะนะคะ บ้านก็จะเนี่ยเป็นร้านค้าค่ะ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ชาวบ้านเนี่ยบ่ค่อยได้อยู่บ้านเด้พี่น้อง เพิ่นจะอยู่เป็นแบบไปไร่ไปสวนกันนะคะ นี่ค่ะ บ้าน มีจานดาวเทียม นี่ค่ะ บ้านหลังใหญ่ได้หลังนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆไปเบิ่งตอนที่เพิ่นถ้าคนอยู่บ้านเพิ่นก็จะมีมีเฮ็ดบ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็จะนั่งเล่นกัน นั่งเล่นคุยตามประสาคนมีอายุเนาะค่ะ จะมีคนมีอายุอยู่แถวหมู่บ้าน ก็จะเป็นนั่งเล่นสูบบุหรี่กัน เดี๋ยวจะมามีไปเบิ่งตอนเพิ่นสูบบุหรี่เด้อค่ะ
อ้าวรถเสื้อนะบ่เลย
นี่ค่ะวิธีเพิ่นอันนี้เพิ่นก็จะสูบยาเส้นพี่น้อง
นี่กระเจอยู่บ่เลย
หรือว่าบุหรี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น
อายกก่อนยกก่อนอาสูบที่ข่อยยึกนะ
เป็นที่สูบบุหรี่เนาะค่ะ คือว่ากอกยาเนาะ บ้านบ้านนอกเอิ้นก็เป็นกอกเดอะกอกยากอก
เอ้าก็ใส่เหล็กไฟติ
ยาสูบอะนะ หรือว่าบุหรี่อะค่ะที่สูบบุหรี่
ใส่หยังแน่จะใส่หั่น
เขาก็จะมีน้ำอ้อย หรือหรือว่าน้ำตาลผสมยาเส้นแล้วก็ลงไปในนั้นแล้วก็
สิถ่ายรูปอันนี้ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เอาถ่านไฟหรือว่าถ่านไฟนั่นแหละพี่น้องก็ยัดลงไปนะเพิ่นก็สูบ
เบิ่ง เด้อหั่นหามาหามามาสู่เบิ่งแน่
ต้องบอกก่อนนะว่าพี่น้องว่าที่เขาสูบอันนี้เขาจะสูบเป็นแบบ
มาหาลูก
ตามชนเผ่านะคะ ตามชนเผ่าต่างๆ
ปลากระดอน
เขาจะสูบเป็นบางพื้นที่เป็นบางหมู่บ้านตะแล้วก็บุคคลด้วยค่ะ
มาย่ออยู่หน้าปุ๊
จะเป็นคนชนเผ่าด้วยค่ะพื้นที่ที่ที่เพิ่นสูบบุหรี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นบุหรี่สมัยโบราณ หรือว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ทวดเพิ่นก็สูบแบบนี้ค่ะ
ยะยะได้อยู่
เพราะก็ไม่ได้ใช้
ไม่เท้าดอนบ่อยู่
ใบตองหรือว่ากระดาษห่อก็จะเอาแบบนี้มาใช้กันนะคะ
โอ้ ไปเลย
จะเป็นบั้งแบบนี้เนาะค่ะเพิ่นจะสูบเฉพาะ
จักลังคาเหือนมาบานนี่ฮะ ฮอดมาสามสิบ
ชุมชนหรือว่าบุคคลอ่ะยกตัวอย่างเป็นบุคคลเนาะค่ะเฉพาะชนเผ่าชนเผ่าลาว
อืม
ส่วนมากก็ส่วนมากก็จะส่วนหลายเนาะค่ะเพิ่นจะสูบแบบนี้ค่ะ
ไปอะไปหาไผ่ ก็น่าไปนั่งดินอยู่หันปะ
อันนี้คือ บ่แม่นกัญชาเด้อค่ะเพิ่นจะเป็นบุหรี่บุหรี่สมัยโบราณเนาะค่ะเพิ่นจะสูบใส่อันนี้กัน
ไปใส
แล้วก็ปัจจุบันก็ยังสูบใส่อันนี้นะคะปัจจุบันก็ยังใช้แบบ
่ เออ
กระบังไม้ไผ่ ค่ะเขาทำจากไม้ไผ่นะพี่ๆ
สิออกหน้าพาลูก
เป็น
พาบดอนพาย่อ
ชาวบ้านสร้างขึ้นมาประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็เป็น
อีย่อหั่นเด้
ที่สูบบุหรี่ สมัยโบราณ
อืม
แล้วก็สิเป็นเฉพาะ ทางภาคใต้ของลาวจะเยอะนะคะทางภาคใต้ของเราจะสูบแบบนี้กันเยอะค่ะ จะใช้
ใส่จะใส่อันนั้นบ่
บั้งไม้ไผ่
ใช้ ถ่านไผ
ของโบราณแบบนี้
โอ้บ่เห็นมันควัน
เยอะเพราะว่าจะไม่ได้ใช้กระดาษเหมือนปัจจุบันแล้ว
ค่อยละเด้
ใส่
ปัจจุบันก็ยังใช้แบบนี้ค่ะเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
เดี๋ยวบ่แม่น
อืม
เป็นชุมชนค่ะ
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นซ่าเด้อนี่เด้อยาเส้น ยาเคี้ยวยาสูบนี่ นี่ยานี่แล้วเพิ่นสูบยาบ่แม่นสูบกัญชาเด้อพี่น้อง อืม นี่ยาเส้นนี่นี่ อืม
ยาเส้นนี่ก็จะผสมน้ำอ้อยหรือว่าน้ำตาลนะพี่ๆเขาผสม
ยานี่แล้วเพิ่นสูบนี่ เสียงหดสูบหั่น
ให้มีรสชาติเนาะค่ะเพิ่นก็จะไปสูบใส่อันนี้ก็ใส่ถ่านลงไป
มีน้ำอ้อยบ่อยู่ในหั่น
ถ่านไฟลงไปก็สูบ
บ่
บ่ได้ใส่น้ำอ้อยบ่
บ่ได้ใส่เลยบ่ได้ใส่น้ำตาล
โอ้ใส่น้ำตาลอยู่ในบ่
เขาก็ใส่น้ำตาลเขาล่นยา
เขาล่นยาใส่นี่บ่เขาล่นใส่นี่บ่
อืม เขาล่นใส่ถ้วยแล้ว
เอายานี่ใส่ถ้วย
แล้ว เดี๋ยวเอายาเนี่ยใส่ถ้วยเขาล่น
เออ
บัดแล้วเอา
เลยจะเอาใส่นี่
แล้วเอาใส่นี้แล้วเขาล่น
มันไหม้บ่แหละบัดนี้
ไม้
โอ้ อืม คู่คนแม่นบ่สูบอันนี้
ค่อน
อืม ถ้าอยากเห็นสูบกอกเด้อเนี่ย บอกเพิ่นแหน่ติบ่แม่นสูบซ่าบอกเพิ่นแหน่
บ่เป็นเขาสูบซ่าเขาสูบยา
อืมยาเส้น
ยาเส้นเขาสูบ
อืม เพิ่นว่าสูบซ่าเพิ่นว่าบ่แม่น
บ่แม่นสูบซ่าสูบยาเส้น
อืมก่อน บ่แม่นกระบังกันซ่าเด้อพี่น้อง สิออกหน้านี่ก็บ้านกาเฟ่เมืองท่าแตงแขวงเซกอง ที่ประมาณนี้ม่วนบ้านสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยบ้านแป้นแป้นนี่ เดินบ้านเดินเมืองมันก็สะอาด สบายดียาย <laughs> สิออกหน้าหาลูกก่อนไปก็เด้อ ไปหาลูกก่อน จะเขี่ยหมากว่าแม่เฒ่า โอ้ยค่อยข้อเขียวน้ำแน่ ค่อยลืมลืมทงหมากลืมอีหลีรอข้อเขียวหมากน้ำเพิ่น
บางคนก็เคี้ยวหมากเด้พี่น้อง เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากหรือว่ากินหมากอะ บางคนก็จะกินหมาก
มาลืมอีหลีรอ
บางคนเขา คนแก่อย่างเหมือนยายคนนี้ค่ะ
กำหนึ่งได้ดอก
แกก็ไม่ได้สูบแล้วแกก็จะมา
นี่ไอ้เกีย
พอได้คำหนึ่ง
เคี้ยวหมากค่ะ แม่ แม่มีก็เคี้ยวหมากคือกันค่ะหรือว่ากินหมากเนาะค่ะ
เขียวหมากน้ำเพิ่นก็เอฟซีเอ้ย แม่หิวหมากลืม
นี่เพิ่นก็จะ
ลืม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 อีหลีรอ
มีเครื่องเคี้ยวหมาก ตามประสา
เนาะ
คนมีอายุเนาะค่ะ ตาม
หน้าเขาบ่ใส่เสื้อแขนยาว
ชุมชนหรือว่าชนบทค่ะเพิ่น
แม่ขอเคี่ยวหมากน้ำเพิ่น
วิถีของเพิ่นหรือว่าอัน
โอ้ยปืนเขาก็
ที่เพิ่นสูบนั่นก็เป็นกอกเดอะทำจากไม้ไผ่
ได้ลายเขาเต็มกระบอก
ข้อยบ่มีลูกอะมีแต่ชื่อ
ก็ซื้อคือกันนี่แหละมันลายนะ
เป็น ที่สูบบุหรี่สมัยโบราณค่ะ
นี่สองพันคือเต็ม
หรือว่าปัจจุบันเพิ่นก็ยังใช้อยู่
นี่ยัง
เอ
ค่ะ ยังใช้ตาม
้ ยคำหนึ่งทงก็น่าไม่ใครจะแก้คอยดูดูอ่ะ
ชุมชนตามหมู่บ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆ แต่ แต่ว่าไม่ได้ว่า
ดิ้นออกก่อนนะ เป็นปากเป็นคอ
จะ จะเป็นกันทุกหมู่บ้านนะคะเป็นเฉพาะ
พอเกี่ยวหมากนะเพิ่นเอฟซีอดบ่ได้นี่ ยายก็เคยเคี่ยวหมาก
ชุมชน เฉพาะหมู่บ้านนะคะพี่ๆ
นี่บ่สิเสียจ้ะ
เออ
พอเคี่ยวหมากน้ำเพิ่น ก็ได้คำเดียวนะเด้ ไม่ใช่คอในหัน <laughs> ยาสีแขวค่อย นี่ที่ยาสีแขวค่อย นี่ก็ถือมาเพื่อว่าค่อยหิวหมากแต่นี่ยันว่าลืม อันนี้ จะมีว่ายาสีแขวจ้ะ
บ่
ถ้าเอาบ่
เอา
อ่าอ่าปันกัน
เอา อืม
นี่ใส่กันยังเท่านี้
อ่า
ขอบใจหลายๆ ใช้เลยสีเสีย
บ่นี่ยาสีแขวข่อยก็แสบ
โอ้ยสมันใหญ่แท้
โอ้ ก็ใหญ่เนี่ยบ่มี
กะยานี่แหละพี่น้องนี่นี่ยาเสียนอันนี้แหละนี่
เออนี่แหละยาเส้นตัวนี้
ยาเสียนนี่แหละเพิ่นสูบเนาะ
สูบกอก
สูบใส่กอกเด้อฮะ
เออเออตัวนั้นนั่นแหละ
มันบ่แม่นกัญชานะ ไม่ใช่กัญชานะ
อ๋อ
เข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อ ข่าวสอง YouTube กินไปไทยลาวเห็นเลยจ้านางสูบยา <laughs> ขอบใจเด้อ
เออ
ออกหน้าหาลูกก่อน
ไอ้
ห้อง ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ย่างออกหน้า บ้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นจั่งใดทุกคน บรรยากาศภาคใต้ของลาวจะเป็น เป็นอากาศเย็นหนาวเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดนาแซงเนาะ นาแซงบ่ ทางพี่คนลาวเพิ่นเอิ้นนาแซง เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเป็นบางเจ้าเนาะค่ะ ก็ถ้าเฮ็ดนาแซงก็จะเฮ็ดเฉพาะคนที่เป็นนาเป็นลุ่มๆอะค่ะ เป็นลุ่มลงมาค่ะ เป็นอ่าง ถ้าเพราะว่าอยู่ภาคใต้ของเรามันจะมีภูเขาหลายเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดนาก็เฮ็ดเฮ็ดได้น้อยเนาะ เพิ่นจะเน้นเฮ็ดไร่ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดนาแซงก็ต้องแบบ ต้องรักษาต้องดูแลดีๆอะค่ะ เพราะว่านก นกมันหลายเนาะค่ะ เวลามันออกผลิตผลน่ะ ถ้าต้องเฝ้าตลอดกลางวันเนี่ยค่ะ ถ้าบ่เฝ้าก็คือบ่ได้นกกินหมด ก็ต้องเฝ้านะคะ นั่นล่ะค่ะบรรยากาศแล้วก็การสูบ สูบยาเส้นของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นแบบวิถีของเขาเด้อค่ะ มีแต่เขาสูบกันแบบนั้นเด้อค่ะ และก็พี่น้องท่านใดคิดเห็นจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อค่ะ แล้วก็อยากรู้เรื่องหยังก็ถามมีได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมีจิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะ อย่าเพิ่งหายไปไสเด้อค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้มีนำเด้อ ช่วงนี้มีก็บ่ได้ลงคลิปบ่อยค่ะ ก็ขออภัยด้วย พูดผิดพูดถูกจั่งใดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมติดตามมีตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดี